วันนี้เราจะไปกันที่อุบลราชธานีนะคะ ตอนแรกเราจะออกตีห้าค่ะ ตอนนี้ตีห้าสิบแปดแล้วยังไม่ได้ออกเลย เดี๋ยวไปดูว่าจะถึงอุบลกี่โมงกี่ยามกันไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปั๊มปตทสังขบุรีนะคะ เดินทางมาแล้วหกชั่วโมงเหลืออีกสองชั่วโมงเราจะไปถึงหน้างาน สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ ข้าวเช้าของมวย แต่ข้าวแล้วของเด็กๆก็ไม่รู้ เพราะว่ามันกินกันมาบนรถตลอดทางอะ ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ใช้ระยะเวลาการเดินทาง เก้า ชั่วโมงเต็มๆค่ะ เต็มๆเลย ถึงแล้วบ้านหลังนี้